คุณพรพิมลสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ วันนี้ไม่มีคน ไม่ค่อยได้ขึ้นด้วย เมื่อคืนก็ขึ้นตอนกลางดึกๆนิดเดียวนะครับ ตัดคลิปอยู่ ไม่เยอะครับคุณพรพิมลไม่เยอะเลย วันซืนเยอะเมื่อคืนนี่ขึ้นดูไม่มี <laughs> แล้ววันนี้ก็ลองอันเนี้ยอีกรอบหนึ่งก็ไม่มี แต่เมื่อวานนี้เป็นเยอะนะเป็นเยอะครับเป็นกันหลายบ้าน ว่าไม่มาไม่มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ระบบก็คำนวณผิดพลาดยังไงก็ไม่รู้ขึ้นไปแป๊บเดียวเห็นเป็นชั่วโมงมาตั้ง35ชั่วโมง <laughs> น่าจะผิดพลาดอะผมว่า ใช่ใช่ครับเมื่อวาน รวนจริงๆคุณพิมลเข้าไปดูแล้วหายไปหมดเลยเนาะไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นเลย ตอนนี้ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องไลฟ์แล้วล่ะครับเพราะว่า <coughs> ไม่ค่อยมีอะไรเนาะคุณพรพิมลเนาะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เลยคิดว่า จะไปซีเรียสเรื่องทำช็อตทำคลิปมากกว่า เพราะไลฟ์เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนเก็บชั่วโมงนะทุกวันนี้นะ คุณนาวินสวัสดีครับ <coughs> เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณนาวิน เล่นโทรศัพท์เยอะเจ็บมือเจ็บอันนี้ไปหมดเลย นิ้วน่ะเจ็บทุกข้อเลยนะ จับโทรศัพท์เยอะอะเนี่ย นิ้วอย่างเงี้ยเจ็บข้อมือไปหมดเลย โอ้ดีใจด้วยคุณนาวินดีใจด้วย หลังจากนี้ก็ลงช็อตเลยนะคุณนาวินลงช็อตเยอะๆนะ นะครับ ถ้าไม่ลงช็อตบอกว่ายากครับคุณนาวินอย่างอื่นนะยากมาก ช็อตก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะนะครับถ้าคุณไม่ปังแบบ เยอะจริงๆเนาะคุณพรพิมลเนาะ ถ้าช็อตปังๆก็มีโอกาสได้มาหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าไม่ลงช็อตก็กระเป๋าตังก็ว่างเปล่าอยู่นั่นน่ะนะ <laughs> ใช่คุณพรพิมลผมว่าผมจะหยุดไลฟ์นะหรือว่าว่างตอนไหนก็จะขึ้นนิดๆหน่อยๆพอละ จะไม่เอาแบบ ออกไปข้างนอกก็จะไม่ไลฟ์นะครับไม่ไลฟ์แล้ว โอ้ เพราะมันเจ็บหมดเลยนะคุณพรพิมลนิ้วนะข้อเนี่ยเจ็บทุกข้อเลย ทั้งสองด้านเนี่ย ช่วงนี้ใช่ใช่คุณพรพิมลช่วงนี้ยากมาก ไม่ค่อย แต่ขึ้นไวนะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง400 500หลังจากนั้นเงียบกริบ <laughs> เหมือนเขาจะเลือกดันอยู่นะตอนเนี้ย จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบนแล้วนะคุณพรพิมลถ้าแบบ นานๆไปทีนะหากันนะครับจะไม่ไปแบบเธอมาฉันไปแล้วนะ นะครับเพราะว่า กลัวเขาจับว่ามันไปแลกกันเนาะมันเขาก็เลยแบบ อันนี้กันนะครับ เจ็บจริงๆนะนิ้วน่ะผมว่าผมจะต้องหยุด จับโทรศัพท์มั้ง เนี่ยข้อเนี่ยเจ็บทุกข้อเลย ว่าการแว้นรู้แล้วว่าดูไปดูมาเนอะคุณพรพิมลเนาะเสียการเสียงานแล้วก็ ประโยชน์น้อยมากนะครับ ก็คือขึ้นไลฟ์เอาเท่าที่มีคนมานี่แหละท่านใครคิดถึงกันก็มาหากันเนาะ นะครับ จะไม่วิ่งอย่างเมื่อก่อนแล้ว <laughs> มันเหนื่อย ทำกับข้าวกับน้ำกินดีกว่า นะครับแต่เพื่อนๆผ่านหมดแล้วไงเราก็เลยไป ดีใจกันด้วยแล้วแล้วก็จะไม่ไปผูกกับ อะไรใหม่ๆอีกเนาะ ไม่งั้นก็อีก6 เดือนก็จะวิ่งตามกันอยู่นั่นแหละ ใช่มีคนแนะนำนั่นแหละคุณพรพิมลคนแนะนำแล้วแหละบอกว่า อุ้ย แต่ทำคลิปก็ใช้เวลายาวเหมือนกันเนาะคุณพรพิมลสำหรับคนที่แบบ ยังไม่ค่อยคล่องตัวอย่างเรานะ ผมก็ว่าผมทำ ยากเหมือนกันนะกว่าจะอัดคลิปทีนึงแบบโอ้โห เนาะ เลือกเสียงดนตรีเสร็จปุ๊บไปใส่เสียงเราใหม่นะครับเพราะว่าที่ไปถ่ายมาบางทีมันมีดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาออกหมดเลย ปิดเสียงหมดนะครับแล้วก็มาใส่ดนตรีใหม่แล้วก็ใส่เสียงใหม่ ใช่คุณพรพิมลมัน พี่เขาก็แนะนำแล้วว่า ถ้าบ่อยเกินมันไม่ดีนะ ก็เลยคิดว่าเออพักผ่อนจะบ้างเออนี่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับไม่ค่อยไปไหนแล้วนะ เพราะว่าคนที่มีบ้านเนาะเขาบอกว่าถ้าไปอุ้ย ไปหากันบ่อยมันเหมือนการไปแลกกันนะครับ เอ๊ะอันนี้ของพ่อไปไหนหมดอะ คัตเตอร์ไปไหนหมด ไอเนี่ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าบ้านที่ผ่านแล้วพยายามทำเรื่องคลิปเรื่องอะไรเถอะ ไม่ต้องไปแว้นไม่ต้องเน้นไลฟ์เน้นแว้นแล้ว <laughs> แต่ผมก็ยังพอมีอยู่นะคุณพรพิมลแบบช็อตยังพอมีอยู่4-5 วันหลักหมื่นมีอยู่ ตัวไหนนะบางตัวก็ไม่ถึงนะครับ ยังดีว่าได้ ช็อตของคุณอาร์ตนะที่หมูกรอบอ่ะเออช็อตนั้นมาได้300,000ดีหน่อย <laughs> อาทิตย์นี้ก็ยังแบบรักษาหน้าตาของตัวเองได้หน่อย มาเล่นเอาตังค์กันบ้างนะคุณพรพิมลเนาะมาวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้อะไรเลยมาเอาแบบ เพราะทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วเนาะนานๆคิดถึงกันก็แวบไปหากันได้ แต่เวลาแวบไปหากันจะไปเอาแบบให้เขาจับได้ว่าเป็นเพื่อนกันนะ โอ้ตายแล้วไม่มีใครสักคนนะเห็นไหม น้อยมากคนวันเนี้ย ถ้าไม่มีคุณพรพิมลเข้ามาคุยไม่มีใครคุยแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็ดีแล้วนะเพราะเขาไม่มาเราจะได้ไม่ต้องวิ่งวิ่งไปวิ่งมา ก็ดีแล้วนะครับ จะได้ใช้เวลาเป็นส่วนตัวกลับเข้าสู่โหมดปกติเหมือนเมื่อก่อนสักทีเนาะ ถึงเวลาหากับข้าวทำกับข้าวกับน้ำกินอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านก็พูดคุยกับคนในครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยเนาะเมื่อก่อน <laughs> หลังจากที่แบบนั่งมุมใครมุมมามานานอย่างเงี้ยนะ ถือข้าวจานหนึ่งมานั่งอยู่หน้าไลฟ์อย่างเงี้ย ถ้าไปข้างนอกก็ไปถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายชั่วโมง2ชั่วโมงก็กลับเลยไม่ได้ไปอยู่นานอย่างเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนเราไปยืนไลฟ์อยู่แบบ5ชั่วโมง6ชั่วโมงแต่ก็ เมื่อก่อนคือไปแล้วถือมันก็คุ้มนะที่เราได้แบบ หลังคาอะไรมาเยอะเนาะ ถือว่ามันคุ้มอยู่ตอนนั้นแหละครับ พอมาถึงตอนนี้เป็นไลฟ์ได้ก็แบบ ไม่ได้หลังคาแล้วครับไม่รู้เป็นอะไรเนาะ น้อยมากนะครับ ขนาดเราไลฟ์อย่างเงี้ยนะวันนั้นดูยอดที่วิว13,000นะครับ ไลฟ์ยอดวิว13,000ไปดูหลังคามาแค่5โอ้ยน้อยมาก5นั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นใครนะเป็นเด็กๆที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูแล้วเราคุยกับเขาแล้วเขาก็ตามมานะเนี่ยมีแต่เด็กพวกนั้นนะครับ ขออนุญาตลงเลยนะครับไม่มีคน <laughs> ปิดไลฟ์